อืม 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 เอ๊ะแต่นังปะคือที่เปะ อืม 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 อืม
คุณตาไปสบายแล้วก็เป็นกราบคุณตากราบตรงนี้ครับกราบตรงขาคุณตา กราบกราบคุณตาก่อนลูก
แข็ง
กราบคุณตากราบคุณตาบอกอโหสิกรรมให้กวินด้วย
ทำไมกินไม่เหมือนเหม็นน่ะ
ตา
ว่าทำไมไหน
ไม่ต้องร้องยายมันนี่ไม่ต้องร้อง ตาเขาไม่ไหวแล้วแม่ก็เห็นใช่ไหม ใช่ไหมกวินมากอดยายจ๋าเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไปสบายแล้วนะ เดี๋ยวสาวจัดการก่อนนะยายนะ
เอาตาไปฝังศพ
ยายนั่ง
ไปฝังศพ
ยังไม่ยังยังยัง
ครั้งเดียวพอครั้งเดียว
ยังเรา เมื่อวานยังพูดอยู่วันนี้เลย
อ๋อไป อ๋อมีราโจลเคย
เต้
ตาขอถูกหวยได้ไหมเนี่ย
เออพอถูกหวย
ฮะตาถูกหวยได้ไหม
ก็ตามตามตามเรียนตามเรียนตามเรียน ไม่ได้เป็น อันนี้ชุดชุดเปลี่ยนแกใหม่เนาะ เราเราชุดชุดจะเปลี่ยนใหม่
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ชุดทับไปเลยก็ได้ครับครับ
หนูหนูถอดแต่มันถอดได้แต่อันนี้หนูเพิ่งเปลี่ยนนะ
เพิ่งเปลี่ยนนี่
ไม่ใช่ใส่เสื้อเพราะว่าเขาเสียเขาไม่ได้ใส่เสื้อ
เออจะจะ งั้นถ้าถ้าไม่ได้ใส่เสื้อเราใส่ใส่ใหม่นี่
ใช่อันใหม่แล้วเขาชอบตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเสื้องานแต่งหนู
เออเออจ้าจ้างั้น งั้นก็ใส่ตัวนี้เลยนั่น
จ้ะ เขาชอบเสื้อตัวนี้มันเป็นงานแต่งหนู
จ้าจ้า
แม่อยากกินอันนี้อ่ะ
ใส่ตัวนี้เลยครับ
ไหนมานี่แกะให้มานี่
ตาม
แม่จับไม่ได้แม่จับตาแล้ว
มามานี่แกะให้
ได้
นี่พอดี
ยี่ไม่กัดยี่ไม่กัดไม่กัดยี่ไม่กัด
ไปหมด
ก็แกะแล้วดิ
เครื่องไฟเขาเขาเปิดได้ยัง
เครื่องไฟ
กำลังมากำลังต่อยังไม่เสร็จนะ
เขาเขากำลังต่อ
เขากำลังต่อไฟอยู่นี่
ใช่เขากำลังเอาเอามาลง เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จยังเปิดอะไรได้ไหม
ไหนอยู่ไหนล่ะ
น่าน่าจะเปิดได้แล้วละประมาณนี้
เดี๋ยวเขาไปเอาอะไรมาอีกหรือเปล่า
ถ้าเปิดเราจะได้เปิดได้ในจะได้เปียกพี่น้องมาช่วย
มีแค่นี้แหละไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้เออ
ไม่มีใครอยู่แล้วกำลังเดินทางมา
จ้าจ้าจ้า แล้วเรื่องพระเรื่องสงฆ์ให้ใครเป็นคนนิมนต์
เออ
เนี่ยจัดการเลยพี่ วัดวัด
วัดอันนี้จะไปวัด
วัดยังเดี๋ยวค่อยถามมันก่อนวัดโคกวัดใช่ไหมหรือวัดทุ่งโพ
ไม่ใช่ลูกเขาอยู่ทุ่งโพ
อ๋อลูกไปทุ่งโพไง
ลูกสาวเขาอยู่ทุ่งโพ
พี่ให้พิทิศพิทิศนิมนต์พระ
เพราะว่าลูกสาวเขาอยู่ทุ่งโพ
ต้องให้ต้องให้ให้
เดี๋ยวให้กับพี่วางเลยให้
ให้
ต้องให้ให้คนคนในพื้นที่แหละเขารู้จักพระ
ไอ้ จ้าเพราะว่าไอ้ปุ้ยมันอยู่ทุ่งโพ
เออรู้อยู่บอกกับพี่วางเลย
เอาอย่างเงี้
ให้
จะมาเห็นเลย
ยเอา
แก
ตะวัง
ติดต่อพระให้
เอาพระทุ่งโพมาด้วยเลยเอาพระทาง
เออ
โคกวัดเออ
นี้มาด้วย
ไหนเอามาคำนี้เลยนะ
สองวัด
เมื่อเมื่อตอน เอาเขาลงเสร็จเอาพระทุ่งโพมาสวดก่อนรอบนึงก็ได้
ตอนเช้าตอนค่ำนี้
ตอนค่ำๆนี่แหละ
ตอนตอนค่ำเลย
คำนี้เลย
เขาต้องทำพิธีเขาอันนี้
สวดพิธีบางสกุลไงบางบางมาติกาบางสกุลมาติกาเราไป ให้พระทุ่งโพมามาสวดก่อนก็ได้
หืมเสือเพ่น
เมื่อกี้พี่วางก็อยู่ไม่ได้ให้แกโอ้ยลุงเบิ้มนะ
โทรบอกแกก็ได้ให้พี่นางโทรบอกนะเบิ้ม
ไงแกรีบไง
เออ
ไม่
เรียกเอาวัวเข้าคอกหรือเปล่า
แต่ว่า ให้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 แก
ถ้าเรา
สมานพระก็พระเลยงั้นมันจะลงกันเดี๋ยวมันจะ
เออใช่ให้คนเดียวเลย
คนเดียวเลยให้ให้งั้นมันจะ
เออใช่ แล้วก็
คนนั้นเดี๋ยวคนนี้
เราจะพนักกิจวัดไหนแค่นั้นแหละ แล้วเราเผาเผาวัดไหนล่ะ
ทุ่งโพ
ทุ่งโพอ๋อทุ่งโพก็ เว้นทางทางทุ่งโพก็ได้พระมาทางทุ่งโพนี่ ตอนนี้มาจากเวลาสองเวลาก็ได้ถ้าเรา
โคกวัดมาเพน
เออช่างนั่นก็ได้
เออไอ้ไอ้เนี่ย
เพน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 เวลาสองเวลาเออแล้วก็ข้ามวันหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวให้ทางทาง เดี๋ยวให้ทางมัคทายกเขาจัดการเองก็ได้ที่คนที่ไปไปไปรับพระนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนิมนต์พระนะ
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกลุงเบิ้มพวกพี่วางเขาจะ
เออ
ไอ้ตรงนี้หนูไม่ยุ่ง
อ่าครับใช่ครับ
อันนี้หนูเอาทิ้งได้เลย
เอาที่นี่ก็ได้พาคิ้วพาคิ้วเอาเอาเอาม้วนม้วนตากไปก็ได้
ไม่ตากแล้วจ้ะ
ตามเอาเอาไป
หนูหนูต้องหนูต้องใส่กางเกงให้เขาเขาชอบกางเกงขายาว
ผ้า เอามามาครับคือขยามา เรียกเรียกเรียก
อ๋อนี่ไงนะควงแรกมาเห็นคนสุดท้าย
สาวมีผ้าคริ้วไหมไม่ผ้าเช็ดอะไรได้
เรียกเรียกใช้ช่วยช่วยกันใส่ครับ
เออผ้าอะไรที่เช็ดไม่ใช่ อันใหญ่ๆเสือเลยนะ อะไรเลย
บ้านเลยไม่หมดเลย
<laughs> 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 อ่ะมาตักให้คุณยายก่อนอ่ะไม่ต้องตักเยอะลูกส่งให้คุณยายครับส่งให้คุณยาย ส่งให้ยายจ๋าก่อน ให้ยายจ๋าลดให้ตาก่อนให้ตาอาบน้ำตาไม่ได้อาบหลายวันละ
ใช่ ตาอาบเป็น วันละครั้ง หรือถ้านานกว่านั้นก็คือเดือนละครั้ง
หลาน อ่าลูกหลานเด้อเอาเงินใส่โลงเด้อนี่นะ
จ้า
ตาอาบเดือนละครั้งเหรอ
ใส่สิบบาทยี่สิบบาทก็ใส่ไปเด้อนี่ลูกหลาน
จ้า อ่าพอใส่ให้หมดเลยยายล้างล้างแขนให้หมดเลย ให้หมดเลยให้หมดเลยให้หมดขันนั่นแหละ อโหสิกรรมให้เขาด้วย แล้วให้เขาอโหสิกรรมให้ตัวเองด้วย ไม่ต้องมีเวรต่อกันแต่กัน
ต่อไปหนูทำในบ้านได้ไหมแม่
ได้ อะไรกวินตักให้คุณยายายนะกวินตักให้คุณยายาย ไหว้ผัวด้วยจ้ะหนึ่งครั้งพอ ไหว้ผัวด้วย
ไม่
ไหว้ผัวยัง ไหว้ผัวยัง
ไม่ผัวอย่าง
ทำไมไม่ไหว้ผัวล่ะ อโหสิกรรมขออโหสิกรรมให้หนูด้วยนะคะตา อโหสิกรรมให้หนูด้วยนะคะตา ขอให้ตาไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดี
ให้ตาไป
อโหสิกรรมให้หนูด้วย ถ้าเกิดหนูพูดหรือทำอะไรไม่ดีกับตาไป ไม่ถือสาหนูนะตานะ โอเคอ่ะขอโทษตา
ความสุขให้ตา
อ่ะก็ที่เสร็จแล้วได้มอบให้น้องลูกอ่ะ กวิน บอกว่าขอให้ตาไปสู่สุคติครับ
พูด
ต้องพูดลูก อโหสิกรรมให้น้องกวินด้วยนะถ้าวันนี้กวินไม่ได้ไปซื้อไอติมกับน้ำอัดลมให้ตาน่ะ อ่ะโอเคอ่ะเอาเอาละล้างเอารถให้ตาเลยครับ แล้วก็ไหว้ตาด้วยลูกไหว้ตาด้วยครับ ไหว้ตาเก่งมากลูกเอาไหว้ตาสวยๆวางของลงก่อน วางของลง
ตามไปซื้อดอกไม้ดอกไม้กระเทียม
จ้า จ้าเอาวางของลงเอาไหว้ตากลับตากันเร็วกลับตา
เออ เอานี่ไป
ตั้งใจฟังพระ สวดมาติกาบางสกุลอุทิศให้ผู้วายชน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพา
กะทิ
คณมะกะลังกโรมาเส
กวิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะ
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
สัม สัมพุทธัสสะ
อ่าก็เพิ่งมาถึง
รู้ข่าวบ่ายสามอาบน้ำออกมาเลย พลาดกันนิดเดียวผมก็จะไปหาแม่
ยาวอีกเนาะ
ก็รถไม่ติด ขึ้นเอ็มหกพอดี
ดิว
สาวกยวหัง โหตุ ทุติยัมปี สุทินัง วะตะ ตติยัมปี สุทินัง วะตะเมธานัง อโหทานน้ำตรวจด้วยนะครับ
ต่อไปก็ ตั้งใจรับพร ติสังฆัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสิญจโตสพเพปุเรนตุสังกปา ยันโดปนรโสยะธามณิโชติระโส
หืม มันใช่เลย
ซูมไปหาตาหน่อย อ่ะพี่หนุ่ยมาถ่ายก่อน อ่ะในนี้ถ่ายแบบไม่ต้องมีซองลิลลี่ ไม่มีรูปคู่ ใกล้ใกล้ ยิ้มหวานให้ตาชื่นใจยิ้มหวาน ไหนพี่น้ำหวานพี่น้ำหวานหันหน้ามาให้ปู่เห็น ปู่พี่น้ำหวานมาแล้วนะอ่ะกวินหันหน้าให้คุณตา เป็นบรรดา แม่คงแม่ครัวของเราเอง
มันจะเปิดไฟอะไรแขกเนาะ ไฟนี่ก็ติดอยู่ไม่ทำเป็นเล่นเนาะ
อันนี้คือ ปากท้องของงานนะคะอยู่จุดนี้ ปากท้องของงานนั่นแม่ครัวของเราเอง อันนี้ หลานชายสุดหล่อ อันนี้คือปากท้องของเราเอง
หัวมันตันทำอะไรไม่ได้เนาะ ต้องได้แค่นั้นแหละ ได้ยัง
จะหยุด
มี
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา
เอนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสัง
เหมือนเหมือนสามคนนี้ไปเที่ยวงานวัดเลยนี่คุณไล่เลี่ยกันมากเลย
อวยพรอะไรตาไหม
สามสิบล้านนะเดี๋ยวมาเลี้ยงใหม่เลย
ขออะไรไหมคะ
พ่อสาธุพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ซื้อมาแล้วเด้อสามใบเด้อสิบแปดล้านขอให้ลูกได้เลย
ฟังด้วยฟังด้วยแล้วยายล่ะ
หนึ่งสองหกห้าสองหนึ่ง
ฝากอะไรถึงแฟนตัวเองไหม
เออคิดถึงหรือเปล่า
เขาไปเป็นดาวอยู่บนฟ้า วันนี้นั่งท่าไหนนะกวินกวินตา
เขียนนั่งอย่างนี้
กวินตานั่งท่าไหน ตานั่งท่าไหนครับกวิน
ตานั่งท่าไหน
ท่าไหน อ่ะกะทิตานั่งท่าไหนลูก น้ำหวานตานั่งท่าไหน
เออ
ไหนพี่นิวตาปู่เธอนั่งท่าไหนปู่
ท่านอนเดี๋ยวจะนอนให้ดูเลยตาพี่
ถ้าถ้าถ้าเป็น เอฟ ซี ที่แท้จริงเธอต้องตอบได้ โอเค
เดี๋ยวกับแม่บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
โชว์ฟันหน่อย
พ่อครับหลังไอ้ป้าอุ้มแล้วก็หมุนหมุนหมุน
ยิ้มโอ้ยสวยจังเลยโอ้ mini heart mini heart
เขาไปสบายแล้วเขาไม่ไปลำบาก
นี่
ไก่โย
เออ
ตายแล้ว
งั้น อยู่ตามทุกเลยวะไปนู้นนี่ตรงนี้ นี่ อ๋อ เดี๋ยวจัดการเขาเลยจะเริ่มพักครับ เลือดมีอะไรเลือดเลือด
สมเยโล กุต รังชา นังภา เว ติเนยา นิกัง
มามามาถ่ายกับอา ให้อาสองคน
จตารมนาธรรมาบหิทารมนาธรรมาชตาบหิ มนาธรรมา สานิดัสนาสัพปติฆาธรรมา
ยกธง
ค่ำคืนสุดท้ายนะครับ
อ่ะพี่หนุ่ย
ที่เราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็ไปใส่ให้ตาแล้วลูก
ให้กับ ดวงวิญญาณของคุณพ่อวิเชียรสหุนิลนะครับ อ่าพร้อมยังครับ
ยายยายยายก่อนยัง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 
ถอดรองเท้าออกทุกคนนะครับอ่ารอง ปะทัน ตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขลตเตจันตลิเควิมา
ตังคะเน เอเตนะสัญญวัจเยนะโสติเตโหตุสัพพดาเอกดาธรรมรายาปิเกลัญเยนะปิมปิลิโต
โยนดัตเทเลนะตันเยวา
ภานาเมตวานะ ปนรโสยาคามนิโชติระโสยาธา
สัพพี
ติโยวิวัชชันโต สัมปโรโควินัสสโต
หัว อันนี้หัวที่มันเป็นกระดูกหัวของตา มันละลายเหรอ ทำไม หัวทำไมหัวของเราถึง
ภาวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปนาสุปายาสาสัง
เออความคิดในใจเรา เราก็ยมจุด
นี่พวกเราก็กำลังจะไปลองคานให้คุณตานะคะ น้าไม้ น้าไม้ น้านุ่ม ไม่ต้องอันนั้นละ พ่ออยู่เย็นเป็นสุขนะพ่อนะ ขอให้พ่อไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กลับมาโลกมนุษย์เฉพาะช่วงหวยออกก็พอ
สุดท้ายแล้ว
ที่มาส่งตาแล้วนะ ใช่ไหมลูกบอกให้ตาไปเลยคะ ไปสู่อะไรนะลูก ไปสู่สวรรค์นะ
ไปหันมา
ไหนขอให้ตาไอ้ขอให้ปู่ไปไหนลูก
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์นะคะ หลานมาส่งแล้วเนอะ น้องนิวไม่ได้มานะเพราะปวดเจ็บขา
ไม่ได้ปวด
ไม่ถ่าย ถือรูป
ทางขึ้นแล้ว เย้